วันนี้กลับมานอนที่สารคามนะครับมา กินเขาเป็นหมูย่ายแล้วก็มานอนอยู่บ้านเพราะว่าเมื่อคืนทำการแสดงที่ ขอนแก่นนะครับแล้วก็วันนี้จะไปสุรินทร์นะครับก็เลยมานอนบ้านบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว แล้วทีนี้ก็มาดูการอัปเดตซ่อมบำรุงโรงแรมเพื่อให้ถูกต้องแล้วก็ได้รับมาตรฐาน เปิดโรงแรมมาได้ตั้งแต่ช่วงกันยายนใช่ไหมครับกันยาตุลา ตามปกติจะต้องมีการตรวจโรงแรม แต่ทีนี้กฎระเบียบข้อบังคับของของฝ่ายปกครองที่เพิ่นกำหนดว่าเราจะต้องทำเพื่อที่จะ ได้ใบอนุญาตประกอบกิจการนะครับ เพิ่มเป็นภาษาไทยนะครับป้ายหน้าโรงแรม เพิ่มภาษาไทยนำนะครับ เดอะบอร์ดกรีนโฮเทลนะครับ เพิ่มภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับถูกต้อง นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆก็ถูกหมดก็แค่แค่แก้ไขตะไป นะครับ แต่ตรงนี้อันนี้คือเขาไม่ได้บังคับทางฝ่ายปกครองไม่ได้บังคับแต่ผมเห็นแล้วว่าช่วงช่วง ช่วงบ่ายอ่ะมันแดดส่อง มันก็ เปลืองแอร์นะครับแล้วก็ เวลาเดินเวลาลูกค้าผู้เข้ามาพักเดินเข้าห้องมันสิตากแดดผมก็เลยอัปเดตโดย ทำกันสาดกันแดดออกมานะครับโดยให้มันเข้ากับตรงนี้นะครับ ให้มันเข้ากับหลังคาหมองนี้นะครับ ตอนแรกไปเถียงให้เจ้าที่ว่ามันบ่ต้องมีกันสาดดอกฝนมันบ่ได้ตกซุมื้อ เอาไปเอามาแล้วมันบ่แมนมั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 นไม่ใช่แค่เรื่องฝนมันเรื่องแดดด้วย พอตอนแรกอันเนี้ย หน้าโรงแรมมันหน้าห้องเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ พอฤดูหนาวตะเว้นตกมันสิตกทางทิศใต้มันก็เลยสิเฮ็ดให้แดดส่องเข้าไป ตรงบริเวณทางเดินนะครับ หลังก็จะทำโรงจอดรถด้วยนะครับ ข้างหลังก็สิเฮ็ดโรงจอดรถพร้อม นะครับอันนี้คือการสาดเฮ็ดออกไป เมตรห้าสิบนะครับ แต่สิบ่แดด ทดสอบ อืม ห้องน้ำหอมไม่มีกลิ่น พ่อสมมุติเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดมันซ้ำกันบ่ได้ติ
มันคันเฮาเฮ็ดมานี่มันมาหลอดนี่มันบ่งาม
บ่
ตัวนี้มาจังซี่มามาเทิร์นกันเลยมันสิเป็นสองมิติมันสิงามกว่า
บ่
ครับ ตัวนี้มันสิอยู่ระดับ
อืม
ตัวทั้งหน้าสิอยู่ระดับเดียวกันเลย
ถ้าพอว่างามก็งาม
แต่ว่าต้องให้มันกินทั้งนั้นไปจักหน่อย
ครับ
จังสิงาม
เกินไปบ่
ครับ
อืม แล้วแต่สร้างคันสร้างว่างามก็งาม ถังดับเพลิงไฟ ไฟสำรองครบ ป้าย ป้ายทางหนีไฟครบถูกต้อง นะครับแล้วก็มาใส่ ใส่อันนี้พร้อมใส่อย่างก่อที่ดักควันสัญญาณ สัญญาณเกิดไฟไหม้พี่โอ ผู้จัดการเลยครับสวัสดีครับผู้จัดการเลย เอาบอก